สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดวาเลนไทน์สองห้าหกเจ็ดนี้ไม่ต้องกลัวเหงาแจกพิกัดสถานที่ขอพรความรักมูให้ได้แฟนเข้าสู่เดือนแห่งความรักกับเทศกาลวาเลนไทน์สองห้าหกเจ็ดซึ่งตรงกับวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ของทุกปีเหล่าคนมีคู่มีหวานใจก็ไปสวีทอัปเดตความหวานทำเอาคนโสดมีอิจฉาตาร้อนอยากมีหวานใจมาเสิร์ฟความหวานกับเขาบ้างงานนี้เหล่าคนโสดไม่ต้องน้อยใจเพราะ khaosod ออนไลน์รวบรวมมาให้แล้วเอาใจใส่มูเตลูกับพิกัดสี่สถานที่ที่ขอพรความรักมูยังไงให้ได้แฟนมูขอคนในสเปค หนึ่ง ขอพรความรักพระตรีมูรติเซ็นทรัลเวิลด์นับเป็นสถานที่ยอดฮิตที่เหล่าคนโสดนิยมไปรวมตัวไหว้ขอพรเกี่ยวกับความรักนอกจากนี้ยังสามารถขอพรเรื่องการงานการเงินและความสำเร็จได้อีกด้วย สอง ขอพรความรักพระแม่ลักษมีเกสรวิลเลจตามความเชื่อของศาสนาฮินดูพระแม่ลักษมีเป็นเทพนารีแห่งโชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์มีกำเนิดจากฟองน้ำในคราวที่เหล่าเทวดาและอสูรกวนเกษียรสมุทรเพื่อทำน้ำอมฤตโดยขณะที่ผุดขึ้นมานั่งประทับนั่งในดอกบัวและพระหัตถ์ถือดอกบัวจึงมีอีกพระนามว่าปัทมาหรือกมลาในหมู่ของผู้เคารพเชื่อว่าพระแม่ลักษมีให้คุณในด้านการทำมาค้าขายเจรจาต่อรองประกอบธุรกิจทุกสาขาตลอดจนประทานโภคทรัพย์เงินทองสมบัติแก่ผู้บูชาและประกอบความดีอยู่เป็นนิจ สาม ขอพรความรักพระกฤษณะและพระแม่ราธาวัดเทพมนเทียนตำนานได้กล่าวไว้ว่าพระกฤษณะมีจิตใจรักที่มั่นคงต่อพระนางทาราเทวีซึ่งเป็นรักแรกของพระกฤษณะทำให้เป็นความรักที่ฝังแน่นอยู่ภายในจิตใจของพระองค์จนชั่วอายุขัยใครที่มากราบไหว้ขอพรด้านความรักก็มักประสบผลสำเร็จไม่ว่าจะเป็นความรักในครอบครัวหรือความรักหนุ่มสาวตามความเชื่อพระกฤษณะจะขึ้นชื่อในเรื่องของการเป็นนักรบและนักรักและพระนางราธาเทวีที่ซื่อสัตย์ต่อพระกฤษณะทำให้หากใครที่ได้มาไหว้และขอพรความรักที่วัดเทพมนเทียนนี้มักสมหวังและได้เนื้อคู่ที่ดีกลับไป สี่ ขอพรความรักพระแม่อุมาเทวีวัดแขกสีลมเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งหมุดหมายของคนโสดที่มักจะไปขอพรเรื่องของความรักซึ่งวัดแขกก็ขึ้นชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์มากในเรื่องของการขอพรให้ความรักสมหวังพบเจอเนื้อคู่รวมถึงสามารถขอพรในเรื่องของการงานการเงินและความสำเร็จได้อีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ